สวัสดีค่ะ My Honey Magical เป็นมากกว่าการดูดวง เป็นเพื่อนคุณ Entertainment ให้คุณนะคะเราก็จะมาเจอกันในคลิป Random นะคะ คลิปสุ่ม ตรงนี้จะไม่มีกองไพ่ให้เลือก ดังนั้น Energy ก็จะไม่เยอะ และถ้าใครฟังแล้วไม่ใช่ของตัวเองก็แค่ออกเนาะ ไปดูจิตวิญญาณ Soundtrack หรือ 18 บวกค่ะ ตรงนี้จะเป็นความรักความรักค่ะยายหวานกำลังจะไปความใคร่นะคะลุ่มหลง <laughs> มัวเมาค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณกับหัวข้อของเรา เขารู้สึกอย่างไรคนที่อยู่ในหัวใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตนะคะอาจจะ toxic relationship รักดีบ้าง รักที่มันมัวเมาลุ่มหลงบ้าง รักที่ไม่ได้ดั่งใจบ้าง ความรักเป็นพิษ มันก็ทำให้กลัดน้องและเจ็บปวดนะจ๊ะวันนี้เราจะทำคลิปความรักที่ค่อนข้างสะเทือนอุราจ้ะสะเทือนใจนั่นแหละยายหวานก็จะเพ้อนะจ๊ะเขารู้สึกอย่างไรกับคนที่อยู่ในหัวใจของคุณแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตนั่นน่ะสิเขาไปอยู่ที่ไหนกับใครยังไงนะ ใครที่ใจไม่แข็งหรือบอกบาง ไม่ได้สะเทินน้ำสะเทินบกเหมือนยายหวาน ก็ไปดูหัวข้ออื่นนะจ๊ะ ขออนุญาตทำคลิปความรักที่สะเทือนอุราค่ะ <laughs> ค่ะนะคะเราจะใช้ไพ่สำรับนี้ ซึ่งไม่ค่อยได้เปิดมันใหญ่คุณ ใช้ไพ่หลายสำรับเลยจ้ะวันนี้นะเราจะพูดนิดนึงทุกอย่างนะคะก่อนเราจะไปเล่นไพ่กันนะคะทุกอย่างมีสองด้านเสมอในโลก มีสองด้านที่สุดในโลกเสมอนะคะในโลกใบนี้มีของที่สุดในโลกอยู่มากมาย วันนี้ถ้าเราดูดีๆแล้ว หมอดูที่แม่นที่สุดในโลก นั่นก็คือกฎแห่งกรรม วิธีเรียกทรัพย์ที่ดีที่สุดในโลกก็คือการทำงานนะคะการสะสมที่ดีที่สุดในโลกก็คือการสะสมบุญ วิธีเสริมความงามที่ดีที่สุดในโลกคือรอยยิ้ม รอยยิ้มของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ความสุขที่ดีที่สุดในโลกก็คือการปล่อยวาง ความดีที่ประเสริฐที่สุดในโลกคือความกตัญญู สิ่งที่ทำให้เรามัวเมามากที่สุดนั่นก็คือความหลงนะคะ เราจะไปกันที่ความหลง การให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้อภัยนะคะ ขอให้ชีวิตของทุกท่านเต็มไปด้วยสิ่งที่ดีที่สุดในของทุกๆวันในโลกใบนี้ค่ะ ขอต้อนรับท่านสู่โลกของ หวานๆนะคะมา Welcome to my world my wonderland นะคะ อาจจะเพ้อ ออกเรือ Imagine จินตนาการสูงฮะค่ะ นั่นแหละ ตอนเป็นเด็กไม่มีใครเล่นด้วยหรือไง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจทุก Subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ ขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณสวัสดีเพื่อนใหม่ด้วย ใครยังไม่ติดตามก็กดให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป หรือเพื่อเป็นค่าครูก็ได้นะจ๊ะ หรือใครมีคำถามที่ซับซ้อนอยากดูดวงเป็นการส่วนตัว หรืออีกแล้ว หรือเยอะแยะไปหมดเลย ใครอยากเรียนโยคะ สมาธิจักระ หรือเรียนไพ่ยิปซีนะคะไพ่ Oracle มาหวานเปิดรับอยู่นะจ๊ะ ไม่โฆษณาแล้วเบื่อรำไย ค่ะ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ คนที่อยู่ในใจ แต่ไม่ได้อยู่ในชีวิต ไปดูกัน Knight of Water 9ถ้วย 9ถ้วย เขารู้สึกอย่างไรอีกคะ The Sun เลิศไปนั้น เขารู้สึกยังไงไม่อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนก็ช่างนะคะ จะอยู่ที่ไหนที่ไหน เขาก็จะมาหาคุณ The Chariot จ้า เขามองคุณเป็น The Sun เยวันยิ้มออกตะกี้เก้าถ้วย เงียบปิบ ฉันว่าเธออยากทำหัวข้อนี้ ฉันก็อยากทำทุกหัวข้อ ถ้าไม่อยากทำฉันจะทำไหม ถาม ตอบ ถามตัวเองค่ะ ถามมาตอบไป ก็อยากจะทำทุกหัวข้อนั่นแหละ ถ้ามีเวลานะคะ นี่คืออะไร The Moon โอ้ย อะไรจ้ายายหวาน <laughs> นะคะอะไรอีก 9ถ้วย The Sun The Chariot King of Water และ The Moon King of Water นะคะ ก็คือราชาถือถ้วย ราชาแห่งความรัก ผู้หญิงผู้ชายสาย love ที่เราว่านะคะ คนคนนี้เขารู้สึกอย่างไรกับคุณ คนคนนี้ก็คือคนที่อยู่ในหัวใจของคุณแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิต คือไม่ได้อยู่ในชีวิตในตรงนี้ที่บอกว่าที่ยายหวานบอกว่า toxic นั้น อาจจะเป็นไม่ได้อยู่ในชีวิตเพราะห่างกันเป็นคนไกล หรือพอยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้ commitment ก็ได้ เป็นคนที่แตกต่างห่างไกลเป็นคนที่แสนไกลนะคะ เป็นใครสักคนหนึ่งหรือ คุณและเขา commitment แล้ว ซึ่งเขาไม่สามารถอยู่ในชีวิตคุณ แต่มันอยู่ในหัวใจของคุณแน่นอนคุณถึงมาถามถึงถูกไหมเขามองคุณยังไง เขามองว่าคุณเจ้าชู้ กะล่อน แต่มันคือความน่ารักสดใส คุณมีเสน่ห์ คุณสวยหล่อ คุณไม่เหมือนใคร คุณโดดเด่น คุณโดดเด้ง คุณเข้าตา และอะไรอีก The Sun เขามองว่าคุณยิ่งใหญ่ไฟกระพริบสวยหล่อ มีพลังอำนาจ มี power มีแรงดึงดูดกับเขา เขาอยากเข้าใกล้ เขาอยากเข้าหาคุณ เขาอยากเอื้อมมือคว้า แต่อะไรคะ เขาเข้าใกล้คุณไม่ได้ เพราะอะไร คุณเป็น The Sun คุณเป็น The Moon คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ยามตื่นนอนเขาก็เห็นคุณลอยล่องมา เป็นรุ่งอรุณก่อนจะนอนนะคะ เขาก็ฝันถึงคุณสะดุ้งตื่นยามราตรี คุณเป็นทั้งกลางวันทั้งกลางคืนของเขา เวลาที่เขาจะเข้าใกล้คุณในกลางวันนั้น เขาก็ร้อนระอุมอดไหม้แผดเผาเขาทำให้เขาลุ่มหลงคุณ ส่วนกลางคืนอาจจะเย็น แต่มันหนาวเหน็บไปถึงหัวใจ ทุกครั้งที่คิดถึงคุณ มัน สั่นสะเทือนไปทั้งอุราค่ะคุณขาว้ายหวานฉันว่าเธอเยอะ เยนี่เป็นนักเขียนนวนิยายตกกระป๋อง <laughs> ค่ะเลยมาอ่านไพ่นี่แหละมันจะได้เพ้อได้เต็มที่นี่คืออะไรอีกคะ อ๋อ The Chariot และราชาถือถ้วยยังไงยังไงอีกเขารักคุณยังไงก็จะรักแต่คุณรักแค่คุณค่ะ รักสิใครบอกว่าไม่รักใครอ่านว่าไม่รักยายหวานบอกว่ารักคุณเขาก็ว่ายายหวานเพ้อแล้วให้พูดว่ายังไงถ้าราชาถือถ้วยมากับ Chariot เขารักคุณเขาอยากเดินทางมาหาเขาอยากทำทุกสิ่งทุกอย่างถ้าพวกคุณแตกต่างกันเขาจะ balance ปรับสมดุลเขาจะปรับตัวปรับใจเพื่อคุณค่ะ ว้าวอะไรมันช่างเลิศเลอขนาดนี้ ค่ะอันนี้คือความรู้สึกของคนไกลคนที่มี commitment แล้วคนที่ไม่ได้อยู่กับคุณหรือคนที่ยังไม่ได้ตกลงคบหาแต่คนที่อยู่ในใจคุณแน่นอนนะกับหัวข้อของเราจะเปิดอีกสำรับหนึ่งจ้ะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบจ้าแหกทุกกฎฉีกทุกกฎกฎของหมอหวานคือไม่มีกฎใดๆทั้งสิ้นค่ะ นะกฎของเราคือไม่มีกฎไม่มีอะไรในกอไผ่ตื่นเช้ามาเราแค่ ทำให้มันดีกว่าเมื่อวานทำยังไง มันอาจจะไม่ได้ดีในสายตาใครแต่เรารู้สึกว่าเราจะทำมันอย่างนี้แหละทำไปเรื่อยๆ <coughs> มากกว่าเดิมเยอะกว่าเดิมจ้ะ ไม่อินไม่หน่อยไม่ซีเรียสถ้าหมอจะเยอะจ้าไปกันต่อเลย เขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะคนที่อยู่ในหัวใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตเขาก็บอกแล้วว่าเขารักนะแล้ว เขาจะทำอย่างไรอะไรยังไงต่อไปคะสิ่งที่เขาจะทำ next move นี่คืออะไรสีถ้วย นิ่ง ทำอะไรไม่ได้ รอ นิ่งอึดอัด สี่ถ้วยนั้นมันรู้สึกอึดอัด อึดอัดภายในหัวใจอะค่ะ แต่ว่า เขาจะทำอะไรเขาคุณเห็นดอกไม้ไหมเขาใช้มันมี3ถ้วยที่ตั้งอยู่แล้วถ้วย1ใบเนี่ยเด็ก ไม่ใช่เด็กอะคนหนึ่งเขานั่นแหละคนคนนั้นของคุณเขาเอาถ้วยนั้นมารดน้ำต้นไม้ รดดอกกุหลาบ เพราะอะไรเขาต้องการให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันไปต่อไม่ว่าเขาจะเจ็บปวดหรือเขาจะต้องสูญเสียสิ่งที่เขาหวงแหน ก็ตามค่ะว้าว นี่คืออะไร The Fool ถ้า The Fool มาก็ต้องขอพินิจพิจารณาดูก่อนนะคะว่าเอ๊ะจะเอายังไงอะไรยังไงนะคะ เขาจะทำอะไร The Fool เหรอมันก็จะบ้าบอคอแต่เป็นคนอินดี้ชอบทำตามใจตัวเองไอเนี่ยนะโอ้ <laughs> อ่ะคิงถือเหรียญเอาเข้าไปพี่หินก็มา The Fool นะคุณ เขาแอบรดน้ำต้นไม้ปลูกต้นรักของคุณไว้แต่เขาจะบอกคุณไหมใครจะไปรู้ล่ะไอคนนี้มันบ้ามันควบคุมยากมัน control ยากจิตใจของมันเอ้ยขอโทษของคุณเขาของคุณคนนั้นของคุณพี่หินคุณลุงหินเนี่ยมาอีกแล้ว บางทีก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเป็นคนอินดี้อินดี้เป็นยังไงก็ชอบทำตามใจตัวเองมีโลกส่วนตัวสูงหรือใครตีกรอบกฎให้ไม่ได้เขาจะต้องอยู่เหนือกฎเหมือนยายหวานเลยยายหวานเป็น The Fool ค่ะยายนี่เพิ่งบอกว่ากฎก็คือไม่มีกฎกฎมีไว้แหกยายนี่เป็น The Fool อ๋อ ถ้าเธอจะเป็น The Fool ฉันจะเป็น Magician อย่างนี้ <laughs> นี่คืออะไรคะ King of Pentacles พี่หินก็มาเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายบางครั้งก็ดื้อดึงชอบเอาชนะชอบที่จะทำตามใจตัวเองและบางครั้งก็นิ่งเย็นชาไร้ความรู้สึก แอบปลูกต้นรักไม่ได้บอกคุณสิ่งที่เขาจะทำเขาจะบอกไหมไม่เขาจะนิ่งเป็นลูกแกะ ดูสิเขาถอนขนแกะที่ขากับที่คอเนี่ยเอามาใส่เป็นเสื้อตัวเองและ ตัวเองก็อบอุ่นไงก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละนั่งให้ร้อนตายไปเลยจ้ะไม่มาไม่บอกไม่กล่าวนะพี่หินก็จะเย็นชาไร้ความรู้สึกหนักแน่นดั่งก้อนหินดั่งภูผาพี่หินของเราชื่อเต็มชื่อคุณพี่ภูผาซึ่งไม่มีทางเลยที่จะบอกความรู้สึกให้คุณได้รู้นะจ๊ะ นี่คืออะไร The Wheel of Fortune นี่ก็ไพ่ใหม่นะคะทุกครั้งที่หมอหวานมีไพ่ใหม่เราจะเปิด แรนดอมอย่างที่เราบอกไปนะจ๊ะThe Wheel of Fortune The Wheel สำหรับนี้ช้างเป็นโขงเลยคุณหมายถึงความรักที่ยิ่งใหญ่โชคชะตาลิขิตฟ้า ดิสนีของกันและกันเขาคิดว่าคุณคือโชคชะตาคือความรักของเขานั่นแหละ มันยิ่งใหญ่ไฟกระพริบเพียงให้คุณดูช้าง8ไหมนี่หวานนับอ่ะ8ตัวจ้า รอเวลาที่จะมานะคะแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องยิ่งใหญ่คนคนนี้ อะไรอีกเขาจะทำอะไร เจ็ดดาบ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรเขาจะไม่บอกคุณ คนอินดี้คนเย็นชา คนนี้แอบปลูกต้นรัก แอบคิดในใจว่าคุณคือ destiny แอบรักแอบชอบ จะบอกไหม ไม่มีเรื่องปิดบังซ่อนเร้นคุณค่ะ เรื่องอะไรยังไง ไปดูกันสิ แล้วช่างเขาเหอะเขาจะปิดอะไรก็เรื่องของเขาเธอจะไปเผือกเรื่องเขาทำไม ค่ะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะ แนวโน้มความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ในหัวใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตวันนี้นะฮะแนวโน้มจะเป็นอย่างไรในอนาคตอันใกล้นี้ The World พวกคุณจะได้สร้างโลกทั้งใบไปด้วยกัน จะได้ไปต่อแน่นอนค่ะ The World ขึ้นมาก็คือการเริ่มต้น การเบ่งบาน การเริ่มใหม่ The World ก็คือไพ่ใบสุดท้ายของ Major แต่มันสามารถเป็นไพ่ใบแรกได้ เริ่มต้นและสิ้นสุดนะจ๊ะค่ะ แล้วอะไรอีกคะ มีอะไรอีกคะ นี่คืออะไรคะแปดดาบอึดอัดภายในหัวใจ อ๋อ เครียดอ่ะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมี The Wheel The World การเริ่มต้นหรือการหมุนมาของโชคชะตาฟ้าลิขิตแต่มีหนึ่งคนที่ยังปิดบังความรู้สึก ไม่ได้บอกเพราะเป็นคนอินดี้ยังคงรักอิสระ และเป็นคนนิ่งเย็นชาดังภูผา คุณดูแปดดาบสิ แต่คนนี้เครียดกุมขมับอยากลงมาเอาดาบ แต่มาไม่ได้มันมีงูเขียวเฝ้าดาบอยู่จะมายังไงกลัวงูอีกแต่คนนี้กลัวงู หัวตัวเองก็เป็นงูยังจะกลัวงูอีก ขออนุญาตขำยี่หวานนะด่าไพ่คุณ ถ้าไพ่ถอดเสื้อนางก็จะรักไพ่นะ ถ้าไพ่มามีงูมีเงี้ยวเขี้ยวเขี้ยวแต่ขอนางก็จะบ่นก็จะจิก เป็นคนยังไงของเธอ นี่คืออะไร จิ้งจอกนะกับดาบหนึ่งดาบ จิ้งจอกเป็นสัตว์ที่แสนรู้ชาญฉลาดและเป็นเล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย เป็นแม่มดแม่หมอได้เป็นอย่างยายหวาน เป็นพวกปิ้นป้อนดูแววตานี้สิคุณเห็นไหมอำมหิตเหี้ยมโหด มาสุนัขจิ้งจอกเขาว่าฉลาดแสนรู้และมีเวทมนต์คุณเห็นไหมนางพญาจิ้งจอกเก้าหางหรืออะไรหนังจีนสมัยยายหวานเป็นเด็กนั่นแหละคุณเด็กสมัยนี้มีให้ดูไหมไม่มี มีแต่ป่าท้อสิบลี้จ้า อะไรอีก หนึ่งดาบ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะได้ไปต่อจะได้ชัดเจนจะได้ action จะได้ลุ่มหลงในกันและกันหลงเสน่ห์แม่จิ้งจอกเก้าหางนี่ไปแล้ว คุณเอ๋ย ถ้าเป็นผู้ชายมันมีจิ้งจอกมีป่าท้อสิบลี้ตระกูลนางเอกเขาเป็นจิ้งจอก พี่ชายเขาก็หล่อ นั่นแหละ เป็นผู้ชายก็ได้ค่ะ เป็นผู้หญิงก็ได้ นี่อะไร ห้าถ้วย โอ๊ยทำไมมันเครียดอย่างนี้ห้าถ้วยดูแต่คนนี้สิ นอน เหมือนไปซุ่มแอบดูใครเป็นถ้ำมอง แต่ว่ามือกุมขมับ โอ้ย เจ็บปวด ความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจ อาจจะอยู่ไกลกันก็คิดถึงนะ คนที่อยู่ในหัวใจแต่ไม่ได้อยู่ในชีวิตก็คือคนที่ยังไม่ได้เริ่มต้น ยังไม่ได้ก่อร่างสร้างตัว ยังไม่ได้คบหา ยังไม่ได้ commitment นั่นเองนะคะไม่มี toxic ใดๆทั้งสิ้นจ้า นี่คืออะไร แปดถ้วย ความรู้สึกอึดอัดจัง อึดอัดไม่ได้ดั่งใจขอขยายแล้วกัน มันมีความเป็นไปได้หนึ่งดาบ แต่ทำไมมีห้าถ้วยและแปดถ้วยคะ นี่คืออะไร10ไม้เหนื่อยและหนัก แต่จะไม่วาง จะไปต่อ และนี่ล่ะคะสองไม้ ต้องสู้อ่ะ จะจับมือกัน นี่คืออะไรคะ Page of Pentacles อาจจะได้เริ่มต้นได้ไปต่อ แต่ว่าเริ่มจากเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เริ่มจากความรู้สึกดีๆ เริ่มต้นจากความรู้สึกเติมเต็มให้กันอาจจะดูน้อยนิด แต่ว่านั่นคือการพัฒนาและเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่บอก ไปดูกันค่ะไพ่ออราเคิลอยากบอกอะไรคู่ของคุณ Optimism ความสุขรออยู่แค่เราก้าวออกไป Star Energy มีหนึ่งคนที่ยังติดอยู่พะวงพลังงานเก่าๆ ความรู้สึกหวาดกลัวหรือเจ็บปวด หรือไม่แสดงออกนั่นแหละ The Loving Woman นะคะคู่ของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายสลับพลังงานได้เลย เป็นคนที่อบอุ่น แสนดีอบอุ่นละมุน ถ้าได้เปิดใจจริงๆอะประมาณนั้นเลย แต่ก่อนที่จะหลุดออกมาจาก safe zone ของเขาหรือของคุณเนี่ยนะ พวกคุณก็เป็นประมาณนั้นแหละ มันยังมีหนึ่งคนที่ยังไม่ยอมพูดความจริงความรู้สึกจริงๆก็เลยไม่ได้อยู่ในชีวิตกันสักทีหนึ่งก็เลยได้แต่อยู่ในหัวใจ เก็บซ่อนความรู้สึกดีๆเอาไว้ ค่ะก็จะประมาณนี้ ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุข รักมั่นคงขอบคุณมากนะคะ อย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์ให้ผู้อ่านด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ